หายใจให้เต็มปอด อากาศสดชื่นจังเลย อุ้ยวิวตรงนั้นก็สวย โอ้โห คุ้นๆไหมคะ ว่ารอบๆเนี่ยเวลามองแล้วเดาคือจังหวัดอะไร ใช่แล้วล่ะค่ะ เผาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้เผาขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Next Gen Lab ความรู้ที่แค่ดูก็เข้าใจ by กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ เผาจะพาคุณผู้ชมไปศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ ห้า สมุทรสงครามนั่นเอง ที่นี่นะบอกเลยว่า แลบเนี่ยทันสมัยแบบสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นั่นมีแลบอะไรให้เราไปดูไปหาความรู้กันบ้างไปเลยค่ะ คุณลุงคะไปศูนย์วิทย์ที่ห้านะคะ ไปศูนย์วิทย์ที่ห้า ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อ่ะห้องนี้แหละ เจอสักที เดินตั้งหลายห้อง นี่ค่ะผอ.อยู่นี่ผอ.สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะเผาก็อยู่กับผอ.ปานทิพย์สิริโชติค่ะ ท่านผอ.ค่ะที่นี่ค่ะเรามีหน้าที่ในการดูแลอะไรบ้างคะ
เราดูแลเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็เรื่องของการวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการค่ะ
ค่ะ
เพื่อสนับสนุนงานสาธารณสุขในเขตสุขภาพ ซึ่งประกอบไปด้วย แปด จังหวัดค่ะ สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม
ค่ะ
สมุทรสาครเพชรบุรี
ค่ะ
และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โอ้โหกว้างมากผอ.คะความสำคัญของแลบของเราเนี้ยค่ะต่อประชาชนไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดตรงนี้เองหรือว่าในเขตพื้นที่ทั้งหมดอะค่ะสำคัญมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
มากค่ะ เป็นแลบเฉพาะด้าน ซึ่งไม่ได้มีทุกจังหวัดของเราเนี่ยจะเน้นด้านห้องแลบที่เกินกว่าศักยภาพของโรงพยาบาล หรือศักยภาพของที่อื่นที่จะตรวจได้
อืม
เพื่อให้ประชาชนมีที่พึ่งค่ะ
หน้าที่ที่เราดูต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องไหนด้านไหนบ้างคะ
ด้านแรกคือด้านคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยอาหาร ยา เครื่องสำอาง สมุนไพร
ค่ะ
แล้วก็มีรังสีและเครื่องมือแพทย์ด้วย
อืม ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ อย่างเช่นงานที่รับเข้ามาเนี่ยเรารับเรื่องไหนเข้ามาบ้างคะ
เช่น ยาเสพติดนะคะ การตรวจยืนยันยาเสพติดต่างๆนะคะ
อืม
การตรวจเรื่องของอาหารค่ะ อาหารที่ขึ้นทะเบียนโรคระบาดที่คิดว่าเกิดจากอาหารและน้ำเป็นสื่อ ปัญหาเรื่องของการปนเปื้อนของโลหะหนักหรืออะไรก็แล้วแต่ในอาหารที่เราคาดว่าจะเกิดขึ้น เราก็ต้องมีการนำมาใช้พิสูจน์ในห้องแลบค่ะ
ค่ะ อา
ว่ามันปนเปื้อนในระดับที่ปลอดภัยหรือว่าไม่ปลอดภัย
พอมีแบบเรื่องราวปุ๊บเราก็ส่องดูเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมีตัวไหนที่มันผิดปกติไป
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่คนส่งเข้ามา แล้วถ้าหากเชิงรุกล่ะคะ
ใช่ค่ะ เราจะมีไปสร้างเครือข่ายค่ะ ทั้งเรื่องของการสร้างอสมให้เขาสามารถที่จะตรวจด้วยชุดตรวจง่ายๆ
อืม
ทางด้านอาหาร
อืม ค่ะ
ยาเครื่องสำอางได้ประมาณ เจ็ดร้อย คนละ เกือบเจ็ดร้อย
โอ้เยอะมาก
คนแล้วนะคะ เราเรียกว่าอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ อันนี้ก็คืองานหน้าที่ในการดูแลประชาชน
ใช่ค่ะ
คุ้มครองผู้บริโภค
ใช่ค่ะ งานคุ้มครองเนี่ยยังรวมถึงงานรังสีและเครื่องมือแพทย์นะคะ
ค่ะ
ตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องกำเนิดรังสีทั้งภาครัฐและเอกชน
โอ้ยดีจังเลยค่ะ แล้วยังมีหน้าที่อื่นๆอีกไหมคะ
มีค่ะ งานด้านชันสูตรนะคะ ก็จะมีสองด้านใหญ่ๆ คือชันสูตรเรื่องโรค โรคซึ่งประกอบไปด้วยโรคติดเชื้อ และก็โรคไม่ติดเชื้อนะคะ เวลาที่เกิดโรคระบาดนะคะ โรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ก็ที่นี่เราต้องตรวจได้ก่อนที่อื่นๆ
อืม
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ต้องสามารถตรวจเรื่องโรคอุบัติใหม่ที่รองรับได้ด้วยนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะไหนๆพอก็อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยขอบุกแลบยานแม่ได้ไหมคะที่นี่มีแลบเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะค่ะ
ถ้าจะบุกดูธรรมดาไม่ได้ขอสานฝันเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ไหมคะผอ
ได้ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวเราไปบุกแลบกันเลยดีกว่าค่ะผอค่ะพาไปบุกแลบหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็แลบแรกเลยนะคะ ที่นี่ค่ะ คือแลบยาค่ะ
ว้าวไปกันค่ะโอ้โหเครื่องนี้ใหญ่แล้วดูทันสมัยมากเลยผอค่ะนี่คือเครื่องอะไรเหรอคะ
เป็นเครื่องระเหยโซเวนต์
ค่ะ
เป็นตัวทำละลายพวกสารที่อยู่ในยาและสมุนไพร แต่ว่าเขาทำยังไงนี่น่าจะต้องคุยกับทางหัวหน้าฝ่ายยาคุณประเสริฐค่ะ
อืม
เป็นเครื่องระเหยสูญญากาศนะครับ ซึ่งใช้สำหรับเอ่อระเหยพวกสารละลายเนี่ยอย่างที่ผอท่านว่ากล่าวนะครับ ซึ่งเครื่องเนี้ก็จะทำหน้าที่ระเหยเอาสารที่เอ่อเราใช้สกัดออกมานะครับ เหลือเฉพาะสารที่เราต้องการนำไปวิเคราะห์เนี่ย
อื
ไม่เกินสิบซีซีนะครับ
ม รู้สึกอยากกดอ่ะหน้าหน้าจอมันเย้ายวน <laughs> ตัวนี้เครื่องประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ หลายแสนอยู่ครับหลายแสนอยู่ครับ
คะ อ่ะงั้นเก็บมือไม่จับดีกว่า
หลายแสน
<laughs> ลองสาธิตเครื่องให้ดูหน่อยได้ไหมคะตอนนี้เขาทำขั้นตอนไหนอยู่เอ่ย
เอ่อได้ครับผมก็ ขั้นตอนนี้เราก็กดสตาร์ทนะครับ เพื่อให้เครื่องมันหมุน
อื
นะครับ
ม
ความร้อนจะได้ไปทั่วถึงสารตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเครื่องมืออันนี้ลงเข้าสู่อ่างน้ำร้อน
ค่ะ อ่า
พอสารเคมีหรือ solvent ร้อนขึ้นมาเนี่ยก็จะเข้าสู่เครื่องกลั่น แล้วก็ควบแน่นลงใน waste นี้นะครับ
อ๋อนี่คือส่วนเกิน
ส่วนที่ต้องนำไปทิ้ง
แล้วส่วนของยานอกจากมีเครื่องมือตรงนี้แล้วมีแลบตรงนี้แล้วมีแลบอื่นอีกไหมคะ
มีครับเราต้องนำส่วนที่เหลือเนี่ยไปทดสอบต่อด้วยเครื่องมือ เอช พี แอล ซี หรือจี
ค่ะ
ซี เอ็ม เอส ครับ
ต้องไปแลบอื่นค่ะ เพราะพวกนี้เป็นเครื่องมือพิเศษ
โอเคค่ะถ้างั้นรบกวนผอพาไปเที่ยวหน่อยนะคะ
ยินดีค่ะ
อยากทำ <laughs> ไปกันค่ะ ห้องนูนที่ว่าน่าสนใจแล้วนะคะคุณผู้ชมดูเครื่องนี้สิโอ้ใหญ่มากผอค่ะวันนี้พอจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะเราเริ่มกดตรงไหนดีคะ
อ๋อไม่ได้ค่ะ เครื่องห้องนี้แพงหมดเลยค่ะ เกินห้าล้านนะคะ
ห้าล้านเดี๋ยวเราเก็บเอามือไว้ในกระเป๋าเลย <laughs> เครื่องนี้ทำอะไรบ้างคะผอ
เครื่องนี้เราเรียกว่า จี ซี เอ็ม เอส เอ็ม เอส ใช้ในการวิเคราะห์พวกยาเสพติดค่ะ แล้วก็พวกสารไม่ทราบชนิดหลายชนิดค่ะ ใช้กับทั้งงานด้านพิษวิทยา งานด้านการตรวจยืนยันยาเสพติด งานทางด้านอาหารก็จะเอามาใช้ได้ด้วยเหมือนกัน
จากที่เราสกัดได้จากห้องนู้นเมื่อกี้ห้องแรกที่เราไปเนาะก็จะกลายมาอยู่ที่นี่แล้วก็จะกลายเป็นขวดๆแบบนี้ใช่ไหมคะอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตจับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> โอ้โหอ๋อก็จะเป็นแบบนี้ จับได้แค่นี้ก็พอใจละแต่เรามีแลบต่อไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ
จะเป็นเครื่องวิเคราะห์โลหะหนักในอาหารค่ะ
เอ้ย
และน้ำด้วยค่ะ
ว้าวแลบหน้าขอจับได้ไหมคะ
ค่ะ
อุ้ย
ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นผอพาไปหน่อยนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ไปค่ะ อ่ะ <laughs> พอค่ะถุงมือแว่นตาทุกอย่างนี้เพานักวิทย์เต็มที่แล้วนะคะห้องนี้มีเครื่องอะไรแล้วก็ทำงานยังไงบ้างคะ
เอ่อ เป็นเครื่องวิเคราะห์โลหะหนักค่ะ เรียกว่า ไอ ซี พี ค่ะ
อ่าก็คือเครื่องนี้เลย
ซึ่งใช้ในการวิเคราะห์ในน้ำดื่ม เครื่องดื่ม แล้วก็อาหารค่ะ
ซึ่งเครื่องนี้ค่ะจะเป็นการวัดการคายแสงนะคะของธาตุแต่ละชนิดค่ะ
อืม
ซึ่งสามารถวิเคราะห์หลายธาตุได้พร้อมกันค่ะ
อืมคือถ้าหากเราเอาตัวอย่างมาแล้วเราจะรู้เลยว่าตัวอย่างนี้เนี่ยมันบริสุทธิ์ไหมปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคไหมหรือมีปัญหาอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ
ซึ่ง้เราก็จะตรวจตามมาตรฐานนะคะของแต่ละชนิดไปค่ะ
ย ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างน้ำที่เราอยากจะรู้ว่ามีโลหะหนักอยู่หรือเปล่าบริสุทธิ์หรือเปล่าโอเคค่ะเริ่มต้นด้วยการใส่ลงไป ปุ๊บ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 นี่ได้แล้วจะบริสุทธิ์หรือเปล่าฉันจะตรวจเถอะนะเราเอาวางไว้ตรงนี้ ปิดฝาค่ะอืมเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ ปุ่มไหนต่อคะ
ไม่ได้นะคะ
ทำไมอะคะ
ต้องทำโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ตัวจริง
แค่นี้
ใช่
อันนี้ห้ามจับ
ห้ามจับค่ะมันแพงเออ
เอามือใส่กระเป๋า
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ โอเค จับได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ แล้วเรามีแลบต่อไปไหมคะผอ
มีค่ะ จะพาไปข้างล่างค่ะ จะเป็นทางด้านโรคค่ะ พยาธิ แล้วก็รังสีค่ะ
โอเคค่ะ ถ้างั้นไปสนุกต่อแลบข้างล่างกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของฝ่ายพยาธิวิทยาคลินิกค่ะ เป็นห้องตรวจสอบผ่านสารพันธุกรรม
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
เราทำทั้งโรคติดเชื้อแล้วก็โรคไม่ติดเชื้อ ก็จะมีพวกโควิด อีกโรคหนึ่งคือโรคทาลัสซีเมีย เป็นโรคที่คนไทยเราเป็นเยอะนะคะ เป็นพาหะกันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เกิดโรคระบาด โรคอุบัติใหม่
อือฮึ
เราก็ต้องมีการตรวจสอบสารพันธุกรรม
อ๋อก็จะเป็นห้องนี้ที่เป็นห้องที่ตรวจสอบหมดเลย
นะคะ
โดยมีเครื่องมือก็คือตัวนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เครื่องที่เห็นนี้ก็จะเป็นเครื่อง Real Time พี ซี อาร์ ค่ะ
อา ขั้นตอนการใช้เครื่องมันต้องใส่อะไรเข้าไปยังไงบ้างคะ สาธิตให้ดูได้ไหมคะ
ให้น้องช่วยสาธิตนะคะ
อาโอเค อู้ นี่
การใส่เพจอะค่ะ
ค่ะ
เข้าไปในนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะที่เราได้มาใส่เข้าไปปุ๊บ อา ว้าว
ก็จะมีตัวกราฟค่ะ ถ้าแบบว่าสมมุติขึ้นมาก็คือพบสารพันธุกรรมค่ะ
อ่า ถ้าหากเป็นขีดแดงสูงๆแบบนี้แสดงว่าอ่ามีอะไรผิดปกติแล้วแหละ ว้าว ทุกอย่างดูง่าย แล้วก็สะดวก แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยค่ะผอ.เดี๋ยวเราจะไปส่องดูเชื้อแบคทีเรียใช่ไหมคะเจ้าแบคทีเรียลายนี้หน้าตายังไงเพราะอยากเห็นมากเลย
ค่ะ
แต่แต่เราต้องไปแลบต่อไป
เดี๋ยว ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูเชื้อแบคทีเรียกันผอ.บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องมาที่นี่ก่อน ห้องนี้คืออะไรแล้วตรงจอนี้คืออะไรเหรอคะ
ห้องนี้เป็นห้องตรวจ ฮีโมโกลบิน typing ค่ะ ซึ่งเป็นการตรวจพาหะของทาลัสซีเมีย จะเห็นลักษณะกราฟเนี่ยนะคะ เป็นกราฟความผิดปกติของ
ค่ะ ตรงนี้
คนที่เป็นทาลัสซีเมียชนิดอัลฟา
ค่ะ
คือเป็นยีนอัลฟากับอัลฟามาเจอกัน
อืม
เด็กเนี่ยมีโอกาสจะกลายเป็นเราเรียกว่า hydrops เด็กจะตายในครรภ์เลยค่ะ
อืม
แม่ก็จะมีครรภ์เป็นพิษ แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ
โอ้ มีความเสี่ยง
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าประเทศไทยเราอะค่ะ ผู้หญิงไทยทุกคน
ค่ะ
ที่เป็นคู่สมรสนะคะ จะได้รับการตรวจว่ามีเป็นพาหะทาลัสซีเมียรุนแรงหรือไม่ ต้องรักษาชีวิตแม่ไว้นะคะ ก่อนที่แม่จะมีครรภ์เป็นพิษค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้เอง เพราะว่าจริงๆอ่ะในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายส่วนมากเนี่ยมีความเสี่ยงที่เราจะเป็นทาลัสซีเมียแฝงกันอยู่
ใช่ใช่
เยอะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยแลบนี้ทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมคะได้ส่องแล้วค่ะนี่คือกล้องจุลทรรศน์นะคะเห็นผอ.บอกว่าตัวนี้ก็แปดแสนกว่าเหมือนกันแต่เป็นบุญตาและบุญมือได้จับละ <laughs> ข้างในที่เราเห็นนี่คือเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเป็นเชื้ออะไรเหรอคะ
อ่าเป็นเชื้อ gram negative diplococci ค่ะ สงสัยเชื้อโรคกาหลังแอ่นค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าเราเห็นอะไรตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ ดูสิเหมือนสวยนะแต่จริงๆมันร้ายกาจมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทำไมอะคะไม่จับรังเกียจน้องอ๋อไม่ใช่ไม่ใส่ถุงมือนึกว่ารังเกียจค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับการแบ่งปันสานฝันการเป็นนักวิทย์ของเขาในวันนี้ผอ.ค่ะห้องนี้ดูไม่เห็นเหมือนเป็นห้องแลบเลยค่ะผอ.นี่คือห้องอะไรคะ
ห้องนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์สำหรับงานรังสีและเครื่องมือแพทย์ค่ะ
ในส่วนของเรานะคะก็จะเป็นรับผิดชอบในส่วนของการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานเครื่องเอ็กซเรย์วินิจฉัยทางการแพทย์นะคะแล้วก็ความปลอดภัยของห้องเอ็กซเรย์ค่ะเพื่อที่ประชาชนที่มาใช้บริการหรือว่าผู้ใช้บริการทางด้านรังสีมีความปลอดภัยทางด้านรังสีค่ะ
อื ม พอฟังแบบนี้รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยเพราะเราก็สงสัยมาตลอดนะคุณผู้ชมว่าใครจะเป็นคนตรวจสอบโรงพยาบาลหรือสถานที่ต่างๆที่เขามีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์แบบนี้เจอตัวแล้วค่ะที่นี่นี่เองค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้สนุกมากๆเลยค่ะที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าสมุทรสงครามแห่งนี้บอกเลยนะว่าถ้าหากนักศึกษาหรือว่านักเรียนคนไหนอยากได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาที่นี่ได้เลยค่ะผอ.ค่ะท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับคนดูทางบ้านไหมคะ
อยากจะฝากบอกว่าที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์แห่งนี้เราเป็นที่พึ่งพิงด้านห้องปฏิบัติการทั้งด้านคุ้มครองผู้บริโภคนะคะท่านใดที่อยากจะมาใช้บริการค่ะแล้วก็ยินดีค่ะมาตรฐานที่มีก็ตั้งแต่ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งแปดเก้า ไอ เอส โอ หนึ่งห้าหนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็ เก้าพันหนึ่ง นะคะอันนี้เป็นขั้นต่ำผู้ประกอบการท่านใดที่อยู่ในที่ต่างๆในเขตนี้นะคะก็ติดต่อมาได้นะคะเราจะมีงานทางด้านเชิงรุกไปช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะให้ได้ยกระดับให้ได้มาตรฐาน
ค่ะ
โอ ท็อป และ เอส เอ็ม อี ค่ะ
วันนี้ขอบคุณผอ.มากๆนะคะทำให้ตัวเผาด้วยแล้วก็คุณผู้ชมนะคะได้รับความรู้เยอะแยะมากมายและที่สุดเผาก็ได้สานฝันการเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะแต่อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมผอ.บอกแล้วว่าเขายังมีหน้าที่ในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยเป็นป่าดันค่ะวันนี้เผาจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อที่นี่มากๆนั่นก็คือเครื่องดื่มกล้วยผงสำเร็จรูปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็คือเครื่องดื่มกล้วยผงสำเร็จรูปค่ะ เป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่ได้รับรางวัล โอท็อป ด้วยเดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้ประกอบการกันค่ะ ว่าจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรค่ะ สวัสดีค่ะพี่เพชร
สวัสดีครับ
พี่เพชรค่ะสินค้าตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
แต่ก่อนเนี่ยเราเริ่มต้นแปรรูปกล้วยเนี่ยก็คือเราทำกล้วยตากมาก่อนทีนี้เราเริ่มส่งออกไปขาย
อืม
ปรากฏว่าเอ่ออายุการเก็บของเราเนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วก็ด้วยความที่เราอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบของเกษตรกรบ้านเราเนาะการที่เราไปขายในตลาดปั๊บมันมีเจ้าตลาดอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถแบบขายได้ได้ราคาสูงได้
ค่ะ อา ค่ะ
อ่าเราก็เลยไปคุยกับทางนักวิจัยครับว่าเฮ้ยเราสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรได้บ้างที่จะแบบว่าเราสามารถเพิ่มมูลค่าของตัวกล้วยได้แล้วก็
อืม
อายุการเก็บรักษาเนี่ยให้มันสูงหน่อย ก็เลยได้เป็นเครื่องดื่มกล้วยผงสำเร็จรูปขึ้นมา โดยจริงๆแล้วเริ่มต้นน่ะล็อตแรกก็คือเป็นรสโกโก้นั่นแหละครับ
ตอนที่เป็นกล้วยตากนี้เก็บนานสุดได้เท่าไหร่คะ
ได้อยู่ไม่เกินสามเดือนครับ
อืมแต่ตัวนี้เก็บได้นาน
อันนี้ได้สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนเลยนะ
ใช่
ยาวๆเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
แล้วทางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าสมุทรสงครามเนาะเขาเข้ามาช่วยดูแลอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างคะ
ครับ ครับ ตอนนั้นเนี่ยเราพยายามปรับปรุงมาตรฐานก็คือเป็น จี เอ็ม พี Codex เราก็เลยเข้าไปปรึกษากับอ่าศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าสมุทรสงครามนะครับเข้ามาดูในเรื่องของการตรวจเชื้อนะครับแล้วก็พัฒนาตัวคุณภาพสินค้าให้ดียิ่งขึ้นโดยทางศูนย์วิทย์เนี่ยก็เข้ามาดูเรื่องกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็การตรวจเชื้อของตัวผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานตามที่อย.กำหนดนะครับแล้วก็มาตรฐานที่แบบว่า
ค่ะ
จี เอ็ม พี กำหนดว่าต้องมีเชื้อเท่านี้ไม่เกินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเข้ามาลงดูว่าแต่ละกระบวนการผลิตมีจุดไหนที่มีความเสี่ยงบ้างนะครับก็ศูนย์วิทย์จะเข้ามาแล้วก็มีการตรวจคุณค่าโภชนาการให้ด้วยครับ
อืม ค่ะ ก็คือทุกอย่างเรื่องของตัวเลขมาตรฐานมันชัดเจนขึ้นคิดไหมว่าถ้าไม่มีแบบไม่มีศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าเนี่ยเราจะทำยังไง
ใช่ จริงๆก็ยากมากนะครับเพราะมันเป็นอะไรที่ที่แบบมองไม่เห็นเพราะว่าพอเวลาเราทำผลิตภัณฑ์มาแล้วเนี่ยมันเริ่มมีมาตรฐานเข้ามาจับให้เกิดความเชื่อมั่นของตัวผู้บริโภค
<chuckles> ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีศูนย์วิทย์เข้ามาเริ่มต้นหรือว่าเราต้องลงทุนเองด้วยความที่เราเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วกันนะครับ
อืม
เงินทุนของเราเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นการที่แบบว่าศูนย์วิทย์เข้ามาหรือหน่วยหน่วยงานรัฐเข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วย support ให้เราแบบว่าไม่ต้องลงทุนเองเสียทีเดียวเนาะ
เนาะ อางั้นก็ต้องบอกว่าศูนย์วิทย์เป็นป๋าดันของเรานะตอนนี้ <laughs>
ครับ <chuckles> ก็เราได้รับรางวัลของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับเป็นรางวัล Sustainable ทำให้เอ่อผู้บริโภคมั่นใจแล้วกันนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยมีการตรวจสอบคุณภาพแล้วก็สามารถตัดสินใจซื้อได้ง่าย
เห็นว่าได้รับรางวัลการันตีแบบ The Best ขั้นสุดนะคะจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยิ่งมั่นใจค่ะคุณผู้ชมจ่ายไม่เยอะแต่สุขภาพดีได้ของมีมาตรฐานค่ะแล้วรสชาติมีกี่รสคะตอนนี้ที่เราทำมา
ตอนนี้กล้วยผงจะมีทั้งหมดสี่รสครับก็จะมีรสธรรมชาตินะครับรสโกโก้
มีอะไรบ้างเอ่ยสี่รส อืม ค่ะ
รสนมแล้วก็รสนมถั่วเหลือง
เราลองทานรสโกโก้แล้วค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากคือเรารู้สึกแบบ ไม่ได้มีความฝาดหรือเฝื่อนของกล้วยเลยตัวเครื่องดื่มตัวนี้ค่ะมันไม่เหลวเกินไปแล้วมันก็ไม่ข้นเกินไปเพราะว่าทานอร่อยนะเผลอๆทานแทนมื้ออาหารได้เลยสำหรับเราคนดูแลสุขภาพนะแล้วถ้าหากมีรัฐวิสาหกิจชุมชนนะคะหรือว่ามีกลุ่มชุมชนที่เขามีผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วเขาขาดเรื่องกับนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นอยากจะแนะนำอะไรไหมคะ
ครับ คนที่เป็นผู้ประกอบการที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องของการตรวจคุณภาพสินค้าหรือต้องการตรวจสารสำคัญหรือว่าติดตามเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์เข้าไปที่ศูนย์วิทย์ของทั่วประเทศได้เลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นสามกล่องนี้พอขอซื้อนะคะเหมา
ยินดีเลยครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะเหมาค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เผาสนุกมากๆเลยค่ะพอได้สานฝันการเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้ความรู้ใหม่ๆก็เยอะแถมยังได้กินกล้วยในรูปแบบใหม่ด้วยนะคะบอกเลยค่ะว่าการที่มาเที่ยวที่นี่ก็ได้ความรู้มากมายเลยทีเดียว Next Gen Lab ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปบุก lab ไหนติดตามให้ได้นะคะสำหรับวันนี้สนุกสุดๆครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันดีแลบไหนกันดีแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ